สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วัน เสาร์นะครับ 30 พฤษภาคม โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 1 คู่นะครับในศึกลีกา 2 เป็นเกมหนีตกชั้นนะครับเนิร์นแบร์กเปิดบ้านพบกับโบคุมนะครับเนิร์นแบร์กผลงานเนี่ยแย่มากนะครับแม้พวกเขาเนี่ยจะเพิ่งตกชั้นลงมาจากลีกสูงสุดนะครับบุนเดสลีกาแต่พอตกชั้นลงมาเนี่ยพวกเขาทีมแตกนะครับนักเตะหลายคนเนี่ยย้ายออกไปแล้วก็สปิริตทีมทีมเวิร์กเนี่ยดูแล้วน่าเป็นห่วงครับปัญหาหลักมากสุดเนี่ยคือนักเตะเนี่ยเล่นกันแบบไร้ความมั่นใจนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยเสียเยอะมากนะครับเสียรวมถึง 49 ประตูนะครับซึ่งมากสุดในลีกครับตอนนี้ตำแหน่งคู่เซนเตอร์นะครับนักเตะอย่างคอนสตัสตินอส มาร์คโรบานอฟครับจับคู่กับจอร์จมาไกเทอร์เนี่ยเรียกว่ายิ่งเล่นยิ่งเละเทะนะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยมีปัญหาพอสมควรนะครับวันนี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางโบคุมครับซึ่งยังต้องเนี่ยนะครับเนื่องจากยังไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังของโบคุมนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างครบเครื่องลงตัวกว่าเป็นอย่างยิ่งครับ6 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้นะครับเกมรับเหนียวแน่นมากขึ้นแล้วก็เกมรุกเนี่ยดูวูบวาบแล้วก็มีความหลากหลายมากกว่านะครับอย่างที่ได้ไปนะครับว่าเนิร์นแบร์กเนี่ยเกมรับห่วยมากนักเตะเล่นกันแบบไร้ความมั่นใจนะครับวันนี้ครับกำแพงเปิดมาให้เนิร์นแบร์กครับเป็นต่อที่ 0.25 ไม่ต้องคิดเยอะครับเชื่อว่าบอลที่เหนียวครับแล้วก็เรียกรับลอโต้เนี่ยอย่างโบคุมเข้าทางมากกว่าสุดท้ายครับเชื่อว่าโบคุมเนี่ยจะบุกมาเก็บ 1 หรือว่า 3 แต้มกลับออกไปได้เชียร์ทางโบคุมนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ